ปวดหัวเป็นไข้ ซาร่า ยาเม็ดบรรเทาปวดลดไข้ พาราเซตามอล 500 มิลลิกรัม ซาร่า อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
นุ่ม หอม ใหม่ไฮยีน อ่อนโยนจากสารสกัดคอลลาเจนธรรมชาติ ลองเลย
น้ำด่างอิชิตัน หอม มีประโยชน์ ดื่มได้ทุกวัน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ข่าวเย็นช่องวันค่ะ คุณผู้ชมติดตามข่าวกันนะคะ ในเริ่มต้นเดือนใหม่ 1 กันยายน วันนี้อยู่กับเราสองคนเช่นเคย คุณแชมป์สรันพัฒน์และดิฉันจอยยานินค่ะ
ครับประโยคแรกที่อยากจะทักทายเป็นเศรษฐีหน้าใหม่หรือเปล่าคุณจอย คุณผู้ชมใครเป็นเศรษฐีหน้าใหม่กันบ้างครับ
ไม่ถูกค่ะ
หวยเพิ่งออกไปนะฮะ เดี๋ยวเอาให้ดูกันหน่อยรางวัลที่ 1 งวดวันที่ 1 กันยายนปี 67 นะปีกับ 18 ปี ช่วงหน้ามาติดตามครับ
ทุกการเติบโตล้วนมีความฝัน ทุกก้าวที่สำคัญ เริ่มจากการเดินทาง เราจึงเชื่อมต่อเพื่อให้คุณมุ่งสู่จุดหมายไปพร้อมกับอนาคตที่ยั่งยืน รฟม.เร่งขยายโครงข่ายรถไฟฟ้าด้วยนวัตกรรมที่ทันสมัย ควบคู่การดูแลสิ่งแวดล้อม พร้อมยกระดับทุกการเดินทาง ให้เราทุกคนเติบโตไปด้วยกันอย่างยั่งยืน รฟม.เรายกระดับชีวิตเมือง
ทางเดียวที่ผมเลือก คือทางที่ผมไว้วางใจที่สุด Toyota Fortuner Trust of the Leader
ทดลองขับได้แล้ววันนี้ที่โชว์รูมโตโยต้าทั่วประเทศ
ลูกมีเรื่องเซอร์ไพรส์ให้เรายิ้มได้เสมอ แม่เลือกนมผงตราหมีที่มี DHA
เพราะการเติบโตในทุกก้าวของลูก ต้องการสารอาหารที่มีประโยชน์ เสริมด้วยซิริแลกจูเนียร์โจ๊กที่รวม 5 สารอาหารสำคัญ ประโยชน์ทุกคำ
เสร็จแล้ว แปะมือกัน อี
เธอโอเคไหม
ไม่เลย เธอก็รู้มีเชื้อโรคอยู่ทุกที่
ไม่ต้องห่วง เรามีเดตตอล เดตตอล Dual Action ให้กลิ่นหอมสะอาดเหมาะกับเด็กและทุกคนในครอบครัว เดตตอล Dual Action
นมแคลเซียมสูง ต้องคาร์เนชั่น UHT
คุ้มชัวร์
ลองเลย
เพราะโลกใบเล็กนี้คือแรงบันดาลใจของคนที่นี่ พวกเขาถึงตั้งใจดูแลมันให้ดีที่สุด เพื่อเป็นเนสกาแฟเรดคัพที่หอมกรุ่น และออกไปทำสิ่งดีๆ ในทุกวัน
อยากมีผิวดูอิ่มเด้งใน1ชั่วโมงไหม
L'Oreal Paris Revitalift Hyaluronic Acid เซรั่มยอดขายอันดับหนึ่งด้วย Micro Epidemic Hya เล็กกว่า 50 เท่า ผิวดูอิ่มเด้งใน 1 ชั่วโมง Revitalift Hyaluronic Acid เซรั่มดีกว่าที่เคย พร้อมแบบซองลองเลยจาก L'Oreal Paris
นู่นดาวเนปจูน
แล้วนั่นอะไร
อ๋อสฟิงเกอร์ไมอีลิน
สูตรที่เหนือกว่าเดิมจาก S26 Gold S26 Gold และ S26 Gold Pro C โฉมใหม่
26 ตุลาคมนี้ใครชอบลองดี เตรียมตัวโซดาลีโอ present Scream Fest 2099 เทศกาลดนตรีในค่ำคืนฮาโลวีนที่ใหญ่ที่สุดในกรุงเทพ มากรีดร้องให้สุดเสียงไปพร้อมกับ 9 ศิลปินที่ดีที่สุด ค็อกเทล ไททศมิตร ปามี่ ทรีแมนดาว อิงค์วลันทร แทททูคัลเลอร์ โจอี้บอย โจอี้ภูวสิทธิ์ทิลลี่เบิร์ดจัดเต็มทุกความมันที่ไบเทคบางนา บัตรราคา 1,500 บาท กดบัตรพร้อมกัน 30 สิงหาคม 2024 ที่ The Concert Application หรือ www.theconcert.com
สำหรับชมการเรียนรู้ของลูกสำคัญ โภชนาการก็สำคัญ ชมเลือก e n f a ที่มี MFGM ชมมั่นใจว่าเลือกสิ่งที่ดี ใหม่ e n f a Grow A+ C Bio เลือก e n f a สูตรที่ใช่
เช้าดีๆมีไฟเบอร์สูง
ทุกเช้าของคิม เริ่มที่แก้วนี้เนสวีต้าที่มีธัญพืช whole grain ไฟเบอร์สูง รองท้องทุกเช้า อร่อย100แคล คิม love เลยเนสวีต้า
9 เดือน 9วันไลฟ์แห่งชาติ ช็อปในไลฟ์เดียวเด็ด 99 ลดสูงสุด 90%
ช็อปเลยที่ TikTok Shop ถึง 9 กันยายนนี้
ไมโลประโยชน์เต็มมีมัลติวิตามิน B สูง ลุยต่อ สนุกได้อีก เพื่อเป้าหมายที่เป็นคุณ อร่อยเต็มที่ประโยชน์เต็มแก้ว ไมโล
ลูกมีเรื่องเซอร์ไพรส์ให้เรายิ้มได้เสมอ แม่เลือกนมผงตราหมีที่มี DHA
สูตรใหม่ Super Espresso 3 in 1 เพิ่มเสน่ห์เฉพาะตัวอีกขั้น สูตรกาแฟเพิ่มขึ้น 20%เข้มขึ้น หอมขึ้น เข้มสะใจขึ้น ลองเลย
เพราะการเติบโตในทุกก้าวของลูกต้องการสารอาหารที่มีประโยชน์ เสริมด้วยซีรีแลกจูเนียร์โจ๊กที่รวม 5 สารอาหารสำคัญ
การกลับมาของณเดชน์คูกิมิยะ ในปรากฏการณ์แห่งละครเวที ฟ้าจรดทราย The Musical
ขอให้ฟ้าเป็นพยาน
บัตรรอบใหม่เปิดขายแล้ววันนี้
วันที่กอดเธอ คงเหมือนดังฟ้าจะรอ
เปิดแสดง 26 ตุลาคม ถึง 15 ธันวาคมนี้เท่านั้น สนับสนุนโดย
นมแคลเซียมสูง ต้องคาร์เนชั่น UHT
คุ้มชัวร์
ลองเลย
เสร็จแล้ว แปะมือกัน อี
เธอโอเคไหม
ไม่เลย เธอก็รู้มีเชื้อโรคอยู่ทุกที่
ไม่ต้องห่วง เรามีเดตตอล เดตตอล Dual Action ให้กลิ่นหอมสะอาดเหมาะกับเด็กและทุกคนในครอบครัว เดตตอล Dual Action เพราะการเติบโตในทุกก้าวของลูกต้องการสารอาหารที่มีประโยชน์ เสริมด้วยซีรีแลกจูเนียร์โจ๊กที่รวม 5 สารอาหารสำคัญ
โกนสะดุดอย่างเงี้ยมันจะไปเฉียบได้ไง Gillette Flexi Vibe หัวใบมีดขยับได้ โกนเร็วเฉียบในครั้งเดียว โกนเร็วเฉียบในครั้งเดียว เทได้ไม่ยุ่งยาก Gillette Flexi Vibe
นู่นดาวเนปจูน
แล้วนั่นอะไร
อ๋อสฟิงเกอร์ไมอีลิน
สูตรที่เหนือกว่าเดิมจาก S26 Gold S26 Gold และ S26 Gold Pro C โฉมใหม่
กลับมาช่วยประหยัดครั้งใหญ่ ตัวจริงในใจคนไทย Lotus Go Back ลดหนักประหยัดจริง เพราะเราคือตัวจริง ลดถึงใจกับสินค้าจำเป็นกว่า 1,100 รายการช็อปคุ้มกับแบรนด์ดัง 160 แบรนด์และสินค้า SME ถึง 18 กันยายนนี้ที่ Lotus
ผิวดูหมอง ขาดความชุ่มชื้น ลองนี่ ใหม่ Garnier Bright Complete วิตามินซี Water Gel วิตามินซีผสานไฮยาลูรอน พร้อมเนื้อเจลบางเบาขั้นสุด ช่วยลดเลือนจุดดำใน 7 วัน ให้ผิวดูใสอิ่มน้ำใหม่ Bright Complete Gel แบบซองแค่ 29 บาท ลองเลย Garnier ธรรมชาติในแบบคุณ
Systema Ultra Care and Protect ช่วยป้องกันฟันผุด้วยฟลูออไรด์สูงสุด 1,500 ไมโอครีม มีตัวยาเมทิลซาลิไซเลตจากฝรั่งเศส ปวดเมื่อยเมื่อไหร่ ใช้ไมโอครีม เพื่อนที่พร้อมคู่ทางที่ใช่
ปฏิเสธไม่ได้ค่ะ ทุกครั้งเหตุการณ์ที่วัยรุ่นตีกัน ถ้ามีคนเจ็บหรือมีการสูญเสีย คนที่เสียใจที่สุดคือครอบครัว
ครับ
เช่นเดียวกันกับเหตุการณ์